สวัสดีครับพบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ 18 พฤศจิกายน 2559 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,216.75 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,203.52 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง 1,217.75 ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ 1,205.15 อ่อนตัวลงมาประมาณ 10.86 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดชัดเจนขึ้น หลังจากนางเจเน็ต เยเลนประธานเฟดยืนยันว่าจะไม่ปรับเปลี่ยนแผนในการปรับขึ้นดอกเบี้ย และสัญญาว่าจะดำรงตำแหน่งจนครบวาระ โดยไม่ได้แสดงถึงความกังวลต่อดัชนีดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าเมื่อเทียบกับตะกร้าเงินแตะระดับสูงสุดในรอบ 13 ปีขึ้น สัญญาณดังกล่าวตลาดมีการตีความว่าเฟดเปิดทางยินยอมให้ดัชนีดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นต่อเนื่อง ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวยังคงกดดันราคาทองคำและส่งผลให้ราคาทองคำอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่อง ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับปัจจัยหนุนเมื่อฟิตเตือนนโยบายการค้าอาจบั่นทอนการค้าต่างชาติและสหรัฐเอง นักวิเคราะห์จากฟิตเรตติ้งได้ออกมาเตือนว่าหากนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐดำเนินการแก้ไขนโยบายการค้าตามที่หาเสียงไว้จริง จะส่งผลกระทบอย่างมากต่อประเทศคู่ค้าทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นแคนาดา เม็กซิโก จีน เกาหลี สิงคโปร์ และฟิลิปปินส์ และท้ายที่สุดจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของสหรัฐเอง นอกจากนี้หน่วยงานธุรกิจและผู้บริหารภาคเอกชนรวมทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายที่สนับสนุนการค้า ยังได้พยายามโน้มน้าวให้นายโดนัลด์ทรัมป์เห็นด้วยกับมุมมองที่ว่าข้อตกลงการค้าเสรีจะสามารถช่วยให้เศรษฐกิจสหรัฐเติบโต ซึ่งจะช่วยสร้างงานได้ด้วย ซึ่งทั้งหมดยังคงแสดงถึงความกังวลต่อนโยบายการค้าของนายโดนัลด์ทรัมป์ที่มีการหาเสียงไว้ ขณะที่ราคาทองคำได้รับแรงหนุนเพิ่มเมื่อโพลคาดเศรษฐกิจยูโรโซนเติบโตต่ำต่อไป และธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB จะต่ออายุมาตรการ QE นักเศรษฐศาสตร์คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของยูโรโซนจะมีการเติบโตในระดับต่ำจนทำให้ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ยังคงต้องออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ขณะที่อังกฤษมีการถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือว่าเบร็กซิต ผู้ตอบโพลระบุว่าตัวเลขการคาดการณ์ การเติบโตยังเผชิญกับทิศทางในช่วงขาลง และการคาดการณ์ว่าที่ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB จำเป็นอาจจะต้องใช้มาตรการ QE ต่อไป ส่งผลให้นักเศรษฐศาสตร์กว่า 80% มีการตอบแบบสอบถามในลักษณะดังกล่าว ทั้งนี้ทิศทางราคาทองคำภายในประเทศยังได้รับแรงหนุนจากแนวโน้มค่าเงินบาทที่ยังคงมีการอ่อนค่า ทั้งนี้นายสมคิด จาตุรงค์ศรีพิทักษ์ รองนายกรัฐมนตรีระบุไม่กังวลกับการไหลออกของเม็ดเงินต่างชาติที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เนื่องจากเงินทุนไหลออกจากต่างประเทศกลับเข้าสู่สหรัฐอเมริกา แต่มองว่าเป็นผลดีที่เงินบาทอ่อนค่าลงจากการไหลออกของเงินทุน ซึ่งจะช่วยหนุนการส่งออก โดยไม่ได้กังวลหรือคิดในแง่ร้ายมากเกินไป ทั้งนี้นายสมคิดยืนยันว่าธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.และกระทรวงการคลังจะติดตามดูแลสถานการณ์การเคลื่อนย้ายของเงินทุนระหว่างประเทศอย่างใกล้ชิด และยังไม่มีอะไรที่น่ากังวลในขณะนี้ การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ 20:30 น.จะมีการกล่าวสุนทรพจน์ของประธานเฟดแคนซัสซิตี้นางเอสเตอร์ จอร์จ และ 4 ทุ่มคืนนี้ทางฝั่งสหรัฐจะมีการเปิดเผยดัชนีชี้นำเศรษฐกิจประจำเดือนตุลาคมจากคอนเฟอเรนซ์บอร์ด ครั้งก่อนบวก 0.2% ครั้งนี้คาดการณ์บวก 0.1% สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,200 1,194 และ 1,185 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,221 1,233 และ 1,241 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ในระยะสั้นหากราคาทองคำปรับตัวลงไม่หลุดแนวรับระดับ 1,200 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงสามารถเสี่ยงเข้าซื้อเก็งกำไรระยะสั้นจากการดีดตัว แต่อย่างไรแล้วก็ตาม หากราคา rebound หรือดีดตัวขึ้น ให้ใช้แนวต้านระดับ 1,218 ถึง 1,221 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดในส่วนของการทยอยขายทองคำออกมา ทั้งนี้ทิศทางราคาทองคำยังคงมีการแกว่งตัวผันผวน รวมถึงทิศทางเงินบาทยังมีการแกว่งตัวเช่นกัน นักลงทุนควรวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบ วันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ